รัฐบาลนะครับเอาพิมพ์ตำไทยยังไม่เห็นบางคนก็เห็น บางคน ให้ไปแล้วเนาะนะ บางคนก็ว่าเด่น9คุณตั้มเด่น9บางคนก็ไม่เห็นอ้าวจะทวนนะครับพิมพ์เด้อ นะครับรัฐบาลนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้5เนาะเอา เดี๋ยวฟิวเจอร์มัน งวดที่แล้วอาจารย์ให้5นะครับ มันออกอะไรล่ะ865 856เนาะ งวดนี้นะตัวเด่นเลขวิ่งเงินล้านเนี่ยนะครับ เป็น9นะครับ งวดต่อไปนี้นะถ้าจำไม่ผิดได้ยินเขาว่าเป็นหวยสัญจรใช่ไหมเอ่ย นะถ้าเป็นหวยสัญจรนี้เกิดความมั่นใจมากเลยพี่น้องนะ ตั้งแต่สมัยเขียนลายมือแต่ก่อนเขาเรียกว่าเจ้าพ่อหวยสัญจรนี่แหละนะ ใครเห็นตัวเต็มแล้วนะ เราพิมพ์มาสิ ใครอยากเห็นตัวเต็มใครยังไม่เห็นนะครับ เห็นแล้วคุณสมพรอ่านว่าอ่านผิดหรือเปล่า คุณ สมพรเนี่ยเนาะ นะครับเห็นแล้วโอ้ ก็แสดงว่าอยู่ในห้องแนวทางของอาจารย์ไม่งั้นก็อยู่ในกลุ่ม เฟซนะหวยใบฟ้าเพราะอาจารย์ไม่ได้ทำหวยใบฟ้า นะเพื่อง่ายต่อการ เล่น ถ้าอาจารย์มั่นใจคือจะมาทำแบบใบแบบนี้ถ้าหวยใบฟ้ามันจะมีตัวเด่น2ตัวบนล่างนะบางคนอาจจะจับจุดยาก อาจารย์ก็เลยเอาตัวที่มันเข้ามาแน่นอนนะก็คือตัวเดียวฟันเป็นตัวเดียวก็คือเป็นแบบนี้นะครับ นะเห็นแล้วนะก็แสดงว่า เห็นอยู่ใสแล้วคุณแม่น ชุดเต็มเนาะ นะครับชุดเต็มอ่ะ เพราะฉะนั้น บางคนไม่เห็นก็จะรวมไปทั้งออมสินเลยเนาะนะครับเพื่อ จะได้ไหมมันก็จะใกล้สิ้นเดือนบางทีอาจจะไม่มีเวลาเอามาให้เพราะนั้นก็ แคปไว้นะครับ เพราะว่าบางทีก็อาจจะ ไปส่งสินค้าให้ลูกค้าต่างจังหวัดอาจจะไม่มีเวลาสะดวก นะครับ เดือนกันยายิ่งยุ่งยากนะครับเพราะเตรียมของทำบุญ วันเกิดนะครับ อ่ะออมสินว่ายังไม่ได้ลงในกลุ่มนะครับนะลงแต่ในกลุ่มเฟซนั่นแหละแต่ว่าในกลุ่มไลน์ยังไม่ได้ลง นะครับอ่ะ ออมสินนะครับวิ่งรูด5เน้นที่50 52ตามนี้แต่ตัวเจาะในสี่หางก็มาเล่นทุกตัวตนนะครับ ไปกับ ทั้งบนทั้งลม นะครับ ทันเนาะ ส่วนรัฐบาลนะครับตัวเต็ม นะ 9 นะครับ อาจารย์เน้น 90 93 97 90 93 97 ลอตเตอรี่อาจารย์รูด <laughs> ลอตเตอรี่อาจารย์รูดไม่เอาตัวเดียวคือ 99 แม่พี่น้อง เนี่ยนี่คือลอตเตอรี่เนี่ย ใครอยากดูบ้างเนี่ย ลอตเตอรี่นี่ไม่เอาเฉพาะ 99 จาก 90 เนี่ยเดี๋ยวใครอยากดูเนี่ยบ่หน่อย แต่ไม่เอาเดี๋ยวก็สิว่า โมอีกเดี๋ยวจะให้ดูนะเล่นอย่างละ2เพราะชุดละ5ใบได้พี่น้อง เนี่ยชุดละ5ใบได้เนี่ยอันนี้90เดี๋ยวจะไล่ให้ทีละตัวก็ได้ นะ90นะ91ความมัดมีความมั่นใจ นะครับ 91เล่นทุกตัว นะ บ่แม่นว่าให้ซื่อๆเด้ จัดให้เบิ่งพร้อม92นะถือว่ารูดนะครับ93นะ อาจารย์ ลงทุ่มทุนสร้างมากเมื่อนี้94เห็นว่า อาจารย์ขึ้นหลายแต่ไม่เป็นโจขายลอตเตอรี่กับชีวาอีก <laughs> อามาเมื่อเช้าเนี่ยมาส่งเจ้าหนึ่งนะเขามาตั้งแต่หลังหวยออกเลย3วัน4วัน95เห็นไหม อาจารย์รูดไม่เอาเฉพาะ99อ่ะ96แต่97มันมี9เจ้าเดียวเนี่ย หาไม่ได้เดี๋ยวจะซื้อมาเพิ่มเนี่ย97 98เห็นไหม ไม่ได้เฉพาะ99อาจารย์ไม่เอา รูด นะครับ ว่าสันมันเจ้าสิบ่จัดอยู่บ่เนี่ยทุ่มทุนสร้างไว้เท่าใด6ใบชุดหนึ่งมันก็650แล้วพี่น้อง นะอยู่นี้9กับ8 17ใบ17ชุด นะ17ชุดคูณไปตัว <laughs> จริงๆมันต้องชุดละ2เนาะเพราะมันขาด97อยู่เดี๋ยวจะไปหาซื้อใส่แต่เป็นตัวเน้นด้วย ไม่มีนะครับขาด ลองเอาไปเบิ่ง นะครับมักชอบ นะเลขวิ่งเงินล้านก็จะรู้ว่ามันเข้าดีเดินดี นะครับเล่นบ่ได้ก็ มีเปอร์เซ็นต์อ่านก็วิ่งได้พี่น้องนะ วิ่งอย่างเดียวนะ เอาประมาณนี้แหละโอ้ยให้หลายรอบเลยไม่ทันเจ้าก็ แชร์ไว้ดูนะครับแชร์แล้วก็เฟซส่วนตัวแล้วไปกอดูย้อนหลังกดที่รูปที่อาจารย์กำลังไลฟ์สดมันก็จะเข้าเป็นเหมือนคลิปคลิปหนึ่งแล้วก็ปัดคอมเมนต์ออกมันก็จะมีสกอร์อยู่ด้านล่างไล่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 สกอร์มาจนไม่เห็นตัวเลขนี่คือวิธีดูไลฟ์สดของเขาหรือคลิป ไม่ใช่จะไปนั่งดูตั้งแต่ต้นจนจบ สกอร์เลยเลื่อนสกอร์เอาไหม นะครับแชร์ไว้ดู นะครับ ไม่แม่นดูไลฟ์สดอยู่ 100 คนก็จะขึ้นใหม่ 100 เทื่อ มันก็บ่แม่น <laughs> 100 พ่อพันแม่นะครับ 500 คนก็จะขึ้นให้ 500 ครั้ง มันก็บ่แม่นเด้พี่น้อง นะ เพราะจะได้ไปธุระแล้ว มันบ่าย 2 ครึ่งแล้วนะ